ทนายเจมส์โพสต์จุกอกถึงซาร่าให้ดูแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างสุนารี ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายเจมส์ก็งัดไม้เด็ดคลิปเสียงสำคัญน้องแม็กซ์เวลล์หลังไมค์พิรัชต์ประกาศถอนคำร้องสิทธิปกครองบุตรร่วม ก่อนขอเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชี โดยทนายเจมส์ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักขอมอบให้แม่ยกพ่อไมค์พิรัชต์และน้องแม็กซ์เวลล์คงอีกไม่นานเกินรอคงได้เห็นภาพนี้ครับ โดยเนื้อหาในคลิปเสียงหนุ่มไมค์เนี่ยได้อัดไปนะ ก็เป็นเสียงแม็กซ์เวลล์นะบอกรัก daddy ด้วยเสียงสั่นเครือนั่นเองนะครับ และล่าสุดนะครับต้องบอกว่าร้อนระอุอีกครั้งนะครับ เมื่อทนายเจมส์โพสต์จุกอีกดอกถึงซาร่าคาซิงกินีให้ดูแม่เลี้ยงเดี่ยวสุนารีเป็นตัวอย่าง โดยทนายเจมส์ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาเอาใหม่ได้ ส่วนลูกคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ออกจากท้องของแม่ ด้วยความรัก ความผูกพัน และสู้ทนกับความเจ็บปวดที่งดงามตลอดเวลา 9 เดือน และยังคงเป็นแบบนี้ตลอดไป สัญชาตญาณของความเป็นแม่มักจะมองที่ลูกก่อนสิ่งอื่นใด เป็นกำลังใจให้พี่สุนารีครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน